ต่อไปเป็นเรื่อง มนุษย์เปรต ในสมัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่ากัสสปะ ภิกษุรูปหนึ่งอาศัยกุดุมพีซึ่งเป็นคนร่ำรวยผู้หนึ่งอยู่ในอาวาสวัดประจำหมู่บ้าน เป็นผู้เรียบร้อยมีศีล หมั่นบำเพ็ญวิปัสสนา ครั้งนั้นมีพระอรหันต์องค์หนึ่งได้มาถึงบ้านที่อยู่ของกุดุมพีนั้น กุดุมพีมีความเลื่อมใสในอริยบทของพระเถระ จึงได้รับบาตรนิมนต์เข้ามาสู่เรือนให้ฉันภัตตาหาร สดับพระธรรมเทศนาแล้วนิมนต์ให้อยู่ในอาวาส พระเถระจึงไปสู่อาวาสมนสการพระเจ้าอาวาส ท่านเจ้าอาวาสถามว่าได้ภัตหรือยังตอบว่าได้แล้วที่เรือนของกุดุมพีใกล้อาวาสแล้วก็ถามถึงเสนาสนะของตนแต่จัดแจงปัดกวาดแล้วเก็บจีวรบาตรให้ พอตกเวลาเย็นกุดุมพีก็มาหาได้ฟังธรรมกถาจนถึงค่ำ ก่อนกลับก็ได้นิมนต์ภิกษุทั้งสองให้รับบาตรในวันรุ่งขึ้น ฝ่ายพระเจ้าอาวาสก็คิดว่าถ้าพระเถระนี้ยังอยู่ กุดุมพีก็จะต้องนับถือเขามากกว่าเราเกิดความไม่พอใจในพระเถระนั้น พระเถระได้ทราบความคิดของพระเจ้าอาวาสจึงได้คิดว่าพระเถระนี้ไม่ทราบถึงการที่เราไม่มีความห่วงใยในตระกูลในลาภแล้วกลับที่อยู่ของตน รุ่งขึ้นท่านเจ้าอาวาสก็ตีระฆังด้วยหลังเล็บเคาะประตูด้วยเล็บแล้วก็ไปสู่เรือนของกุดุมพี กุดุมพีรับบาตรนิมนต์ให้นั่งอยู่บนอาสนะแล้วก็ถามถึงพระอาคันตุกะ ท่านเจ้าอาวาสตอบว่าฉันไม่ทราบความประพฤติของพระผู้ใกล้ชิดสนิทสนมของท่าน ฉันตีระฆังเคาะประตูก็ไม่อาจจะปลุกให้ตื่นได้ เมื่อวานฉันโภชนาอันประณีตในเรือนของคุณแล้วคงอิ่มหนำจนวันนี้บัดนี้ก็ยังนอนหลับอยู่นั่นเอง เมื่อท่านจะเลื่อมใสก็เลื่อมใสในภิกษุที่มีสภาพอย่างนี้ ฝ่ายพระเถระผู้เป็นพระอรหันต์กำหนดเวลาภิกขาจารชำระสรีระตนแล้วทรงบาตรจีวรเหาะไปเสียที่อื่น กุดุมพีนิมนต์พระเจ้าอาวาสนั้นฉันข้าวปายาตแล้วรมบาตรด้วยของหอมใส่ข้าวปายาตจนเต็มแล้วก็กล่าวว่า พระเถระนั้นเห็นจะเหนื่อยจากการเดินทางพระคุณเจ้าโปรดนำข้าวปายาตนี้ไปให้ท่านเถิด พระเจ้าอาวาสรับบาตรมาเดินไปคิดไปถ้าภิกษุนั้นได้ข้าวปายาตนี้ไซ ถึงเราจะจับคอฉุดให้ไปก็จะไม่ไปถ้าเราให้ข้าวปายาตนี้แก่มนุษย์ หรือเทลงน้ำคนอื่นก็จะรู้พอดีเห็นนากำลังไหม้อยู่จึงคุ้ยถ่านขึ้นเทข้าวปายาตลงไปกลบด้วยถ่านแล้วก็กลับอาวาส เมื่อเห็นภิกษุรูปนั้นจึงได้คิดว่าภิกษุรูปนั้นคงเป็นพระอรหันต์รู้อัธยาศัยของเราจึงไปจากเสียที่นี่ โอ้เพราะท้องเป็นเหตุเราได้ทำกรรมไม่สมควรเลย ทันใดนั้นความเสียใจอย่างใหญ่หลวงก็เกิดขึ้นแก่ภิกษุเจ้าอาวาสนั้น ตั้งแต่วันนั้นท่านก็ได้กลายเป็นมนุษย์เปรตเป็นมนุษย์ผู้มีความหิวกระหายมากไปด้วยทุกข์เพราะบาปกรรมที่ตนได้ทำไว้ อยู่มาไม่นานก็ตายไปเกิดในนรกหมกไหม้อยู่หลายแสนปีหลังจากนั้นผลของเศษกรรมทำให้มีชีวิตอยู่อย่างอดอยากทุกภพทุกชาติ ชาติสุดท้ายได้เกิดในท้องของหญิงชาวประมงณหมู่บ้านที่อยู่ร่วมกันพันครอบครัวในแคว้นโกศล ในวันที่ท่านเกิดชาวประมงทั้งพันครอบครัวนั้นก็หาปลาไม่ได้เลยสักตัว นับแต่วันนั้นพวกชาวประมงก็พากันเสื่อมโทรมมาก บ้านของพวกเขาถูกไฟไหม้7 ครั้งถูกพระราชาปรับสินไหม7 ครั้ง พวกชาวประมงพากันลำบากคิดว่าเมื่อก่อนไม่เคยเป็นเช่นนี้เลย ในหมู่ของพวกเรานี้คงมีตัวกาลกินีจึงได้แบ่งออกเป็น2กลุ่ม กลุ่มที่มีบิดามารดาเขาอยู่ก็แย่กลุ่มอื่นก็เจริญขึ้นโดยการแยกกลุ่มเป็นสองเรื่อยๆไปในที่สุดก็เหลือแต่เพียงตระกูลเดียวคนทั้งหลายก็รู้ว่าครอบครัวนี้เป็นกาลกินีจึงได้พากันรุมตีให้หนีไป บิดามารดาของเขามีชีวิตอยู่อย่างแร้นแค้นเมื่อเลี้ยงดูจนเขาพอจะเดินได้ก็ได้ทิ้งเขาไว้ตามลำพังเขามีชีวิตอย่างเดียวดาย ค่ำที่ไหนนอนที่นั่นไม่ได้อาบน้ำสกปรกเหมือนปีศาจคลุกฝุ่น เลือกกินข้าวทีละเม็ดเหมือนอย่างกาที่สำหรับเทน้ำล้างหม้อ วันหนึ่งพระสารีบุตรได้เที่ยวบิณฑบาตในเมืองสาวัตถี เห็นเขาก็เกิดความสงสารแล้วเรียกมาถามว่า หนูเอ้ยเจ้าเป็นชาวบ้านที่ไหนพ่อแม่อยู่ที่ไหนเล่า กับผมทำให้พ่อแม่ลำบากจึงถูกทิ้งให้อยู่คนเดียวอ่ะ เจ้าจากจะบวชไหม อยากบวชสิครับแต่ใครจะบวชให้คนกำพร้าอย่างกับผมหรอครับ พระเถระจึงได้พาไปอาวาสอาบน้ำให้แล้วก็ให้บรรพชาพออายุครบก็ได้อุปสมบท แล้วก็ได้ชื่อว่า โลสจะติสะเถระ เป็นพระที่ไม่มีบุญ หากใครใส่บาตรเพียงข้าวต้มกระบวยเดียวก็ปรากฏเหมือนบาตรเต็มคนอื่นจึงถวายองค์อื่นๆ ต่อมาท่านก็ได้เจริญวิปัสสนาบรรลุเป็นพระอรหันต์แต่ถึงกระนั้นก็ยังมีลาภน้อย ในวันที่พระโลสกะจะปรินิพพานพระสารีบุตรคิดว่าในวันนี้เราควรจะให้อาหารแก่เธอจนพอจึงได้พาท่านไปบิณฑบาตในเมืองสาวัตถีด้วยกัน ทำให้พระสารีบุตรไม่ได้แม้เพียงแต่การยกมือไหว้ จึงบอกให้กลับไปคอยที่โรงฉัน เมื่อส่งพระโลสกะกลับแล้วพระสารีบุตรก็ได้อาหารจึงได้ฝากคนเอาไปให้พระโลสกะ คนรับอาหารไปแล้วก็ลืมกินเสียเองจนหมด เมื่อพระสารีบุตรกลับอาวาสได้ทราบว่าพระโลสกะยังไม่ได้ทานอาหารก็เกิดความสลดใจจึงให้พระโลสกะ รอในโรงฉันแล้วไปบิณฑบาตในวังของพระเจ้าโกศล พระราชาจึงสั่งให้ถวายของหวานสี่อย่างจนเต็มบาตรพระสารีบุตรกลับไปถึงถือบาตรยืนอยู่แล้วเรียกให้พระโลสกะฉันพระโลสกะยำเกรงพระสารีบุตร จึงไม่อยากจะฉัน พระสารีบุตรจึงกล่าวว่า มาเถิดนา คุณจงนั่งฉัน ผมจะถือบาตรไว้ถ้าผมปล่อยมือบาตรจะต้องไม่มีอะไรเลย ของหวานสี่อย่างนั้นไม่ถึงความหมดสิ้นด้วยกำลังฤทธิ์ของพระสารีบุตร พระโลสกะจึงได้ฉันเต็มความต้องการแล้วก็ปรินิพพานไปในเย็นวันนั้น เรื่องนี้อยู่ในอรรถกถาโลสกะชาดกเอกนิบาต ต่อไปเป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งต้องชดใช้หนี้กรรมนอนทนทุกข์ทรมาน ไม่มีอาหารตกท้องเป็นเวลาประมาณ6 เดือนแล้ว ไม่รู้ว่าชีวิตจะรอดอยู่ได้อย่างไร ก่อนที่จะล้มหมอนนอนเสื่อ รูปร่างอ้วนเจ้าเนื้อ แต่อยู่ๆก็เป็นโรคอยากกินอะไรอยากกินใจแทบจะขาดแต่ก็กินไม่ได้ของดีๆก็กลืนไม่ลงคอต้องตีบกันน้ำก็หยดลงไม่ได้ เมื่อป่วย ญาติญาติก็พาหมอที่มีชื่อมารักษาแต่หมอก็ไม่รู้ว่าจะเป็นโรคอะไรเพราะตรวจร่างกายทุกส่วนอย่างละเอียดก็ปกติดี ผิดที่อยากกินอาหารแต่ก็กินไม่ได้ แม้หมอจะพยายามรักษาก็ช่วยอะไรไม่ได้ ร่างกายที่เคยอ้วนใหญ่ก็ค่อยๆผอมลง ผอมลงเพราะอาหารไม่ตกถึงท้องเลยถึง6 เดือนจนเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกเป็นความทรมานอย่างแสนสาหัส คุณหญิงระเบียบสุนทรลิขิตผู้รู้เรื่องนี้ดีก็ได้เล่าให้ฟังว่า หญิงคนนี้สมัยก่อนยากจน เป็นแม่ครัวอยู่กับหญิงสูงอายุ มั่งคั่งและสูงศักดิ์ท่านหนึ่ง แกเป็นคนใจบุญมีศรัทธาใส่บาตรพระสงฆ์ทุกเช้า100 รูป ได้มอบเงินให้แม่ครัวทำอาหารชั้นดีมาใส่บาตร แพงเท่าไหร่ไม่ว่าขอให้พระได้ฉันอาหารดีๆทุกวัน คอยเปลี่ยนอย่าให้ซ้ำแม่ครัวก็จัดการอย่างเรียบร้อยจนนายจ้างได้ไว้ใจจะเบิกอาหารใส่บาตรวันละเท่าไหร่ก็ได้ ต่อมาแม่ครัวก็เริ่มยักยอกเบียดบังบ้างแต่ก็ไม่มาก นานเข้าก็เห็นว่ายักยอกไว้น้อยไปคิดว่าของอยู่ในห่อไม่มีใครรู้เราจะทำอะไรก็ได้จึงได้เริ่มทำอาหารถูกๆแต่เบิกเงินราวกับทำอาหารดีราคาแพงๆมาใส่บาตรเวลาผ่านไปเป็นปีๆหญิงนี้ยักยอกจนร่ำรวยมีที่ดินปลูกบ้านลูกหลานมีเพชรมีทองใส่ สิ่งที่ห่อเรียบร้อยสำหรับใส่บาตรทุกเช้าก็คือถั่วงอกผัดน้ำมันราคาถูกๆจะมีที่ดีๆ 3-4 ห่อ ไว้แก้หน้าเมื่อนายจ้างสงสัยทำให้เหลือไว้ให้นายจ้างได้เห็นว่าอาหารชั้นดีราคาแพงเพื่อให้ถูกใจ นี้คือวิธีการที่ทำให้หญิงแม่ครัวได้ร่ำรวยขึ้นแต่บัดนี้กำลังได้รับความทุกข์ทรมานไม่รู้เมื่อใดจะสิ้นสุดลงในโลกมนุษย์และทั้งต้องไปชดใช้หนี้กรรมความโลภในภพหน้าอีกจนกว่าจะสิ้นกรรม จากหนังสือกฏแห่งกรรมของทอลิมพิบูลเล่มที่5ประเด็นที่ควรจะกล่าวมีดังนี้ 1. อรรถกถาปฐมปีทวิมานอธิบายว่า มนุษย์เปรตหมายถึงมนุษย์ที่ขาดแคลนอาหารและเครื่องนุ่มห่มเพราะบาปกรรมที่ตนได้ทำไว้ต้องหิวกระหายมากไปด้วยทุกข์ บุคคลทั้งสองกระทำบาปคล้ายกันคือทำอันตรายต่อลาภของผู้อื่นและก็ได้รับผลตอบแทนคล้ายกันคือกลายเป็นมนุษย์เปรตทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ 2. พระโลสกะทำบาปอย่างเดียวแต่เป็นบาปหนักเพราะทำอันตรายลาภของพระอรหันต์จึงได้รับผลบาปกรรมกลายเป็นมนุษย์เปรตทันตาเห็นจัดเป็นทิฏฐธรรมเวทนียกรรมเมื่อตายไปก็ไปเกิดในนรกจัดเป็นอุปัชชเวทนียกรรม ในชาติต่อๆมาก็ต้องอดอดอยากอยากทุกชาติจัดเป็นอปราปริยเวทนียกรรม แต่แม่ครัวดูเหมือนจะบาปหนักกว่าเพราะได้ทำอันตรายลาภของพระสงฆ์จำนวนมากอยู่นานหลายปี ข้อที่3บางคนเข้าใจว่าได้ดีคือรวยเมื่อทำดีแล้วไม่รวยจึงบ่นว่าทำดีไม่ได้ดี พระโลสกะทำดีคือเจริญวิปัสสนาได้ดีคือบรรลุเป็นพระอรหันต์ถึงกระนั้นก็ยังยากจนมีลาภน้อยดังนั้นผลของการทำความดีจึงไม่ใช่ความร่ำรวยเสมอไป